สวัสดีคนเกิดวันพุธทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta ค่ะ ก็ทุกๆคนคือ Safe Zone คือรอยยิ้มของตา เราคือพลังงานเดียวกัน เราเลยมาเจอกันนะคะ ก็คลิปนี้เป็นทั้งวันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืนนะคะ ก็มาดูกันว่า เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายน จะเป็นเรื่องอะไรคะ ขอบคุณทุกๆคนเสมอสำหรับทุกๆการ support ทั้งการรับชมคลิป การกดไลค์ การกดแชร์ การกดปุ่ม Super Thanks แล้วก็การโอนสนับสนุนช่องให้กับตา รวมถึงการมาดูดวงซื้อของเสริมดวง แล้วก็การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิกด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนอยู่เสมอเลยค่ะ ก็มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ บางคนเพิ่งจะเป็นโสด หรือคุณออกมาทำฟรีแลนซ์ มีอาชีพฟรีแลนซ์ทำงานของตัวเอง เป็นการให้คนอื่นๆ หรือคุณอาจจะเป็นอาสาสมัครก็ได้นะคะ ไปช่วยคนที่ยากไร้นะคะ หรือเด็กๆบนดอยอะไรอย่างเงี้ย เป็นอาสาสมัครก็ได้ ตารู้สึกว่า คุณกำลังเดินตามความฝันของคุณอยู่อะ บางคนออกจากงานประจำมาทำอาชีพนี้ เป็นแบบอาชีพหลักไปเลยอะ หรือบางคนก็กำลังคิดนะคะว่าจะออกจากงานประจำดีหรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นช่วงปลายปีละ คุณอาจจะกำลังคิดว่าคุณมีความฝันนะ แล้วถ้าแบบเรารอโบนัสก่อนไหม แล้วก็ค่อยออกจากงานประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความคิดของการที่แบบอยากมีอิสระ อยากออกไป อยากทำความฝันให้เป็นจริงอะ ความรู้สึกณตอนนี้ของคุณน่ะนะคะ อยากออกไปทำอะไรสักอย่างที่เป็นการให้ การขายขนม การเปิดร้านของชำ การให้เสียงหัวเราะ การเป็นนักพูด การสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น การทำช่องก็ได้ หรือการให้ในแบบไหนก็ได้ ที่คุณอยากจะเป็น มาดูสิ เรื่องดีๆ 10 ใบแล้วก็ใต้สำรับ 1 ใบนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายน คือเรื่องอะไรคะ คุณจะต่อสู้ เพื่ออิสรภาพของตัวเอง ถ้าครอบครัวคุณไม่เห็นด้วย เช่นคุณอยากจะออกมามีบริษัท ออกมาก่อตั้งบริษัท หรือออกมาเพื่อไปต่างประเทศเนี่ย หรือออกมาทำธุรกิจตัวเองนะคะ เราใช้เงินของตัวเองเนี่ย คุณจะได้ทำมัน หรือได้วางแผน ในเดือน พฤศจิกายน อันเนี้ยไม่รู้เป็นแผนที่มีอยู่แล้วหรือเปล่า ตั้งแต่ตัวตนของคุณเมื่อกี้ที่เป็น7ถ้วย แต่ ถ้าคุณบอกว่า อุ้ย มีอยู่แล้วค่ะ คุณจะได้ลงมือทำมันทันทีในเดือนพฤศจิกายน จะถูกบีบให้ทำ 2 ถ้ายังไม่ได้ทำ จะมีการวางแผน ในการทำ ลองดูว่ามันมีรอยรั่วอะไรบ้าง หรือว่า ถ้าคุณทำเนี่ย ธุรกิจนี้ค่ะ ปัญหาจะมีเรื่องอะไรได้บ้างนะ ถ้ามันสำเร็จจะมีเรื่องอะไรได้บ้างนะ แล้วให้คุณไปหาว่าปัญหาที่คุณลิสต์ออกมาเนี่ย คุณจะเอาอะไรไปแก้ปัญหา เพื่อให้คุณได้เก่งมากขึ้น ในสิ่งนี้ หรือบางคนเนี่ย ไม่กล้า กับอาชีพเนี่ย คุณจะกล้าแล้วในเดือนหน้า คุณจะออกเลย หรือคุณอาจจะลองทำควบคู่มา ด้วยตลอดก็ได้นะคะ พลังงานเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกว่า คุณ มีความฝันแล้วแบบคุณอยากจะออก แต่ถ้าคุณบอกว่า ทำมาอยู่แล้วค่ะคุณตา ทำมาเรื่อยๆทุกเดือนแล้วมันก็ มั่นคงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แสดงว่าสิ้นปีนี้คุณน่าจะแบบ คุณตาเดี๋ยวออกไปทำฟรีแลนซ์เต็มตัวเลยค่ะ เดี๋ยวออกไปทำอาชีพนี้เต็มตัวเลย ตายินดีด้วยกับคนที่ได้เจอเส้นทางของคุณแล้ว คุณจะเป็นควีนถือไม้เท้า ที่ เอ้ย คิงถือไม้เท้าสิ ที่เก่ง ลุย ลุยด้วยตัวเอง เติบโตด้วยตัวเอง ล้มด้วยตัวเอง สำเร็จด้วยตัวเอง มีเงินเก็บเยอะมากขึ้นด้วยตัวเอง ปล่อยวางความคิดบางอย่างที่คุณแบกเอาไว้ เป็นความเชื่อตั้งต้นที่มันไม่ดีอะค่ะ หรือมันผิดอะ ปล่อยมันไป ไปเชื่อแบบใหม่ด้วย คุณจะเก่งมากๆเลยในเดือนหน้า หรือใครบางคน อยากทำอะไรออนไลน์ หรืออยากไปต่างประเทศอะ The Sun หรือเดินทางไปไหนเนี่ย คุณจะได้ไปนะคะ จบแล้ว โห สุดยอดเลย คนวันพุธ เอาชัยชนะไปเลย ขยายสิ ชัยชนะอาจจะมา จากการที่คุณต้องละทิ้งอะไรบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ของใครบางคนเนี่ย ความสัมพันธ์ของใครบางคน แล้วคุณก็ไม่ได้บอกด้วย หรือคุณจะทำแล้วไม่ได้บอกคนอื่นหรือเปล่า มันเหมือนกับเป็นการกล้าที่จะเสี่ยงอะ กับสิ่งเนี้ย เหมือนกับเลือกเส้นทางใหม่ โดยที่ไม่ถามความสมัครใจของคนอื่นด้วยนะ ถ้าเป็นแบบนั้นอะคุณชนะใจตัวเองมากๆนะคะ แล้วคุณคิดว่าคุณพลิกชีวิตคุณได้ด้วยสิ่งเนี้ย อาชีพนี้ของคุณอะ The Sun มารอแล้ว คุณคิดถูกแล้ว เพราะคุณต่อสู้ คุณไม่ได้ยอมแพ้นี่ คุณเลือกที่จะไปต่อ คุณเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ แล้วคุณเลือกที่จะรับ The Sun นี้มาไว้ในมือ แต่ต้องปล่อยให้บางอย่างจบ จะมีการจบ มีการเริ่มต้นใหม่ ได้รับชัยชนะ เกี่ยวกับอาชีพของคุณที่ตารู้สึกเลย ไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ขึ้นมาเลย มีเรื่องของงานกับเงินขึ้นมาบอกว่าเงินคุณจะเยอะมากๆ หรือมากขึ้น มั่นคงขึ้นนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ยินดีด้วยนะคะ แล้วไพ่ Oracle อยากบอกว่าอะไร Your Higher Self ติดต่อกับ Higher Self ของคุณ คุณกำลังจะได้เฉลิมฉลองหรือ เนี่ย คุณจะพาครอบครัวไปถึงเป้าหมายได้ ไปถึงจุดที่คุณรู้สึกว่ามันคือจุดสูงสุดของคุณได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธ ตายินดีด้วยกับการที่คุณได้กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่างานของคุณถ้าคุณแบบเป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเงินดีมากขึ้นมั่นคงขึ้นมากๆในเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้น 7 ดาบอะ กับ 5 ดาบกำลังบอกว่า ถ้า ลึกๆในใจของคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ถูกต้องอะแล้วคุณกำลังเดินเจริญรอยตามรอยเท้าของตัวเองเนี่ยให้เลือกที่ intuition หรือสัญชาตญาณของคุณนะคะ เชื่อมั่นหรือว่าคุยกับ higher self ของคุณบ่อยๆว่าเนี่ยไพ่ใบเนี้ยไพ่แห่งอีเวนต์คุณจะได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เหมือน The Sun ใบนั้น แล้วเอามาให้ครอบครัวคุณเห็นว่าคุณมีศักยภาพเกินพอเสมอนะคะ เราให้นางฟ้าแนะนำกับคุณก่อนไปหน่อยค่ะ 888 Abundance โอ้โห ฉันที่เป็นคนเกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนเกิดวันพุธกลางคืน โอ้ ยินดีด้วย เดี๋ยวกดกระดิ่งนะคะ 888 วันเกิดกลับมาแล้วนะทุกคน คุณจะมีชีวิตที่มีพร้อมทุกอย่างเนี่ย เห็น นี่ไหมคะ นี่คือทรัพย์สมบัติของคุณ เงินถุงเงินถังเงินก้อนบ้านที่ดินเพชรพลอย อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นางฟ้ากำลังบอกคุณว่า คุณกำลังได้รับพรแห่งความอุดมสมบูรณ์ในรูปแบบ ประตูแห่งโอกาสกำลังเปิดออก พรอันประเสริฐหลั่งไหลเข้ามา ถึงเวลาแล้วที่จะโอบรับศักยภาพทั้งหมดของคุณ และบรรลุสิ่งที่ไม่อาจจินตนาการได้ เมื่อคุณทำเช่นนั้น ความสำเร็จความรักสุขภาพ และความสุขจะเปิดเผยมาในชีวิตของคุณอย่างง่ายดาย ตอนนี้เป็นเวลาที่จะดื่มด่ำกับความอุดมสมบูรณ์ โอ้โห ยินดีด้วยค่ะ รับพลังงานนี้ไปพร้อมๆกับตาเลย เพราะตาคือคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆคนเสมอที่ support ตาทุกๆช่องทาง แล้วก็ตาเอาวันเกิดกลับมาแล้วนะคะ แต่เป็นแบบ ในรูปแบบของการที่แบบ รวบรัดง่ายๆได้ใจความ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบในเรื่องของราศีเนี่ย ก็จะอยู่ในช่อง Message Tarot นะคะ ก็ลงตามกำหนดการเหมือนเดิม เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 19 นะคะ ไล่ไป แต่ละราศีก็รักทุกคนเสมอนะคะ วันนี้ก็ให้คิดว่า คุณอยู่ในโรงเรียนมนุษย์ขนาดใหญ่ มีมนุษย์ที่น่ารัก มีมนุษย์ที่ไม่ดีบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติ เจอกับปัญหาอะไรก็ เหมือนกับกระโดดข้ามราวกั้นหรือไม้กั้นอะค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะเจอกับความสำเร็จที่ใกล้เข้ามาหรือ สิ่งดีๆอะ มันอยู่ใกล้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กัน แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ